สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองปายบ้านเฮาสุผู้สุคนเด้อครับผมมื้อนี้พบกันกับพรานขาวเช่นเคยครับผม พรานขาวออกมาธุระช่วงสายๆ สี่โมงจะห้าโมงเช้าแล้วครับผมแต่อากาศก็ยังครึมๆเหมือนฝนจะตกแดดบ่มี เจอกันกับพรานขาว สายหมานครับผม ดังโบราณเขาว่า คนหมาน ไปหาขี่กับพ้อเห็ดครับ มื้อนี้พรานขาวไปธุระกลับมาขี่รถกำลังจะเข้าบ้าน มาแล้วปวดท้องแห้ง เฮ็ดจังไดอีกตั้งไกลกว่าสิฮอดบ้าน ก็เลยแวะจอดรถเข้าข้างทางก่อนแล่นเข้าข้างทางมา แล่นลงมา บ่ทันได้เฮ็ดหยังเลยครับผมมาเจอของดีก่อนพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งนำกันครับผม ของดีที่พรานขาวว่า เป็นไดพี่น้อง โอ้ใหญ่แห้งครับ แถวบ้านเอื้อนจังไอเห็ดหยังกันน้อเนี่ย โอ้พี่แม่ เบิ่งครับผม เบิ่งมือของผมครับ เบิ่งมือผมกับเห็ด ป๊าด สิบกว่าดอกครับ เบิ่งแต่ละดอกครับผมเบิ่งฝ่ามือพรานขาวยังน้อยไปเลยครับผม ขอบอกไงครับ คนหมาน เขาป่าหาขี่กับพ้อเห็ดคือเพิ่นว่าล่ะครับผม ใหญ่อีหลีครับ พอดีมามาเจอครับนายพรานเพิ่นกำลัง ออกหา ล่าปลา
แม่นวะ แม่นเฮ็ดอันกินแฮดวะ
แมนแมนเห็ดกินแหด แมนบ่ครับพี่น้องอยู่บ้าน
ไง
เอฟซีเอิ้นเห็ดหยังกันครับผมเนี่ยได้เอิ้นเห็ดตีนแหดคือบ้านพรานขาวบ่ครับ ขอนี่ แกงได้หมอใหญ่เลยครับ เบิ่งนะครับผมนะ ใหญ่อีหลีครับเป็นไงครับผม เห็ดตีนแหดกอเนี่ย กอเดียวพอแกงเลยครับ กอใหญ่อีหลีงามโอ้เบิ่งมีแต่เป็นสั้นเป็นสั้นเนอะงามอีหลีครับอ่อนๆกำลังพอดีเลย บ่ได้ อันนี้บ่มีที่ติเลยครับใหญ่แห้งอีหลี เป็นไงครับผม เห็ดกอเดียว พี่น้องเอ้ย บ้านพรานขาวเอิ้นเห็ดตีนแหดครับ บ้านพี่บ้านน้องเอิ้นเห็ดหยัง คอมเมนต์มาบอกกันแน่เด้อแถวใดเอิ้นเห็ดหยังกันแน่ครับผม กินได้หรือกินบ่ได้หรือเบื่อหรือจังได ทักทายมาบอกกันแน่ เดี๋ยวพรานขาวสีสีแหงแก่ก่อน งามแห้งอีหลีครับ งามอีหลี กอเดียวเหลือกินเลยครับ ฝากติดตามเช่นเคยนะครับผม พรานขาวบ่าวอีสานหากินมันหมานคือเก่าครับผม